สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Star New เลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าบัดดี้เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไงก็มาเล่นเกมอันแม่ยิงคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะอาทุนจองมืนนะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ดจ่องร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่หนึ่งหมื่นลุยครับผม อากาบาลินเกมอันแม่ยิงคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะอ่ะกับผมก็มาอยู่กับเกมคู่ใจของซ่องสี่ห้าหกอีกแล้วนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็แตกมั่ง พังมั่งนะครับผม <laughs> อ่ะเบ็ดสองร้อยครับพี่น้องเอ้ยสวย เฮ้ยฟ้าหนึ่ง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 บักเข้าไปเฮ้ยฟ้าหนึ่ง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  บักเข้าไปฝาหนึ่ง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 ก็ไปก็สิครับผมมีเต่ามีเตียนไม่เอ่ยสันสัน เรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกเลยนะครับผมนะเอ้าบางนี่ก็ซุปเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม เอาละนะครับผมที่เหลือนี่กำไรเน้นๆนะครับผมนะ ทุนเท่าใดขึ้นแล้วครับน้องปักเข้าไปนะครับไหลไหลไหล เกิดเกิดเกิดปักเข้าไปนะครับผม <laughs> อ่ะบักเข้าไปเอาแล้วไงเฮ้ยหน้าท้องหน้าท้องหน้าท้องก็เอฟกันสิครับผมมีต่อมีเตียนเลยเอา เอฟกันสิครับผมโอ้ยบังนี่ยังไงเลยครับพี่น้องเรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกเลยนะครับผมเอาบังนี่ก็ซุปเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม เน้นๆนะครับผมนะ เฮ้ยฟาดไปไปเครื่องแสนแหละครับพี่น้อง เอาเปิดเลขมาดีแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับผม เออจากสี่ในเมียนะครับผมนะค่อยแบบ เริ่มกลับมาแล้วครับผม สี่ห้าหกคนเดิมเริ่มกลับมาแล้วนะครับผมนะ เอาแล้วไงฟรีเกมในฟรีเกมฟรีเกมในฟรีเกมโอ้บมานะครับ <laughs> อาสี่ห้าหกเริ่มกลับมาแล้วนะครับผม หลังจากที่ซบเซาไปสองสามวันนะครับผมนะ <laughs> อ่าเริ่มมีแตกทรงแตกแสนโพมาแล้วครับพี่ดอกเอ้ยอันนี้ก็เครื่องแสนแล้วครับผมอ่ะครับผมเปิดแรกเฮียกหมานะครับจบไปห้าหมื่นห้าหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะหนักๆเน้นๆเลยเนาะครับเนาะอืม อ่ะถ้ามาดีแบบนี้ก็ใส่ต่อดีครับผมอีกหนึ่งหมื่น ไปครับผมอืม เชิงดีเชิงดีนะครับผมนะอ่า ให้มันได้จังสี่เมียขอจังเอิ้นว่าเกมคู่ใจนะครับผม อ่ะครับผมไม้ที่สองถ้าแตกเลิกเลยแล้วกันนะครับผมนะ ขอเน้นๆแบบนั้นล่ะนะครับผมอืม เอาเชิงดีเชิงดีครับผมเชิงดี อ่ะขวาจากสามหมื่นเนี่ยอ่ะสิหนีเลยอ่ะ สี่หมื่นก็ได้อ่ะ <laughs> ต่อไปเรื่อยเด้อเต้ เอาเนี่ยเอาเนี่ยโอ้ยคูณหกใส่งั้นเนี่ย เอ้ย free game ใน free game free game ใน free game free game ใน free game อึบอึบโอ้ยไม่มานะครับผมนะ สวย มีต่อมีแตนไม่เอ่ย โอ้โห เฮ้ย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  อย่าบอกนะว่าไม้ที่สองจบสองพันนี่มันบ่แม่นเด้อ สปีดสุดท้ายแล้วเด้อนี่โอ้เมียมันเอ้ยเกลือเนียนๆเลยครับผม อ่ะครับผมไม้ที่สองจบไปที่สองพันนะครับสงสัยไม้แรกมันแตกหนักนะครับไม้ที่สองมันเลยเอาคืนเนาะ <laughs> มาอีกจักไม้แล้วกันเนาะอีกหนึ่งหมื่น ไปครับผมอ่ะ ยังไม่เชื่อสายตานะครับผมนะเดี๋ยวดูอีกครับพี่น้องเอ้ย ยังบ่เชื่อสายตาเจ้าของนะครับ มา สวยขบวนตำแหน่งขบวนตำแหน่ง สวยงามเอาละครับผมวายแตกหน้าม่วงมาดอกนี้ก็ปักเข้าไปนะครับมีต่ำมีเตียนไม่เอ่ย มีต่ำมีเตียนไม่เอ่ยอ้าวอย่างหน่อยก็ได้คูณแปดแล้วครับพี่น้องเชิงมาดีนะครับผม เอาอีกแล้วเชิงมาดีเด็ดที่ <laughs> แต่ว่าไม้แรกมันแตกหนักนะครับไม้ที่สองเกลือนะครับเดี๋ยวดูไม้ที่สามนะครับ แตกบ่แตกข่อยก็สิไปแล้วล่ะได้กำไรแล้วเนาะ ดีกว่าเสียครับพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ข่อยก็ไปแล้วล่ะนะครับผม ต้องต้องหนีตอนที่เขาได้พี่น้อง <laughs> อย่าไปหนีตอนที่เขาเสียเบิดดากนะครับจำไว้จำไว้มันเป็นสูตรเป็นสูตร ได้หน่อยได้หลายขอให้ได้ก่อนครับผมสวยเฮ้ย เอ สอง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  โอ้ย เอ สอง ไม่มานะครับ อ่ะคุณสิบหกว่ายังไงใส่งานเนี่ยใส่งานเนี่ย โอ้เมียมันเอ้ยเกลืออีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยไม้ที่สามก็ยังเกลืออยู่นะครับผมนะจบไปที่ สองพันเก้าร้อย นะครับก็ขาดทุนนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ต้องยอมนะครับผมนะแตกไม้เดียวนะครับไม้แรกแตกไม้เดียวนะครับไม้สองไม้สามเกลือเน้นๆเลยนะครับผมนะก็ต้องยอมนะครับอ่ะทุนสองหมื่นนะครับก็ได้กำไรมาสามหมื่นครับพี่น้องเอ้ยพอละนะครับปะไปหาเล่นแนวใหม่กันเนาะป้ายป้ายป้าย